ที่ผมมายืนอยู่วันนี้ครับ ยืนอยู่ริมคลองกระบี่ใหญ่ บริเวณ จาก สะพานข้ามคลองกระบี่ใหญ่ตรงถนน หน้าพระพลา เป็นเขื่อนที่เชื่อมต่อเนื่องไปทั้งถึง เขื่อนโต๊ะหินขวาง จะมีสะพานข้ามอีกสะพานหนึ่ง ท่านทราบไหมครับว่า สะพานที่มีการก่อสร้างทั้งสองสะพานนั้นเนี่ย ก็เป็นสะพานที่กรมโยธาธิการ ได้มาสร้างไว้ให้ตั้งแต่ปี 2538 ซึ่งทำให้เราได้สัญจรไปมาข้ามได้อย่างสะดวกสบาย ถ้าอาศัยงบประมาณของเทศบาลเองนั้น คงทำไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่มีงบประมาณพอ จากการที่เราได้เห็นนะครับว่า น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2505 ตอนคราวมหาวาตภัย และก็อุทกภัยที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทำให้เขื่อนโดยธรรมชาติที่อยู่บนเขาพนมเบญจานั้น พัง น้ำที่อยู่บนยอดเขานั้นก็ไหลลงมาทำให้บริเวณตลาดเก่านะครับ แม้กระทั่งพี่น้องชาวตำบลทับปริกนั้น ถูกปัญหาน้ำท่วม เรียกว่ายุคนั้นเนี่ยน้ำท่วมหลังช้าง ตลาดเก่าที่นี่จมอยู่ 3 วันครับ นั่นคือเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นครับปี 2547 ก็ท่วมอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่มาก ปี 2559 ก็ท่วมใหญ่ครั้งหนึ่ง ทีนี้ส่วนของตรงนี้เองครับ จึงเป็นที่มาว่า การที่น้ำมันไหลมาโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมาถึงคลองกระบี่ใหญ่ที่นี่ น้ำไม่สามารถระบายได้ทัน เพราะว่า คลองนั้นก็แคบ มีวัชพืชมีต้นไม้ที่เรียงรายอยู่ตามคลองนั้นเนี่ยก็ทำให้น้ำ ชะลอไหลได้ช้าลง ผมได้ ขอให้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนั้น ช่วยมาออกแบบก่อสร้างเขื่อน ประการที่หนึ่งก็คือกันดินไม่ให้พังทลาย ประการที่สองนั้นก็คือการระบายน้ำให้รวดเร็วขึ้น ประการที่3ก็คือให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถใช้ประโยชน์ริมตลิ่งตรงนี้ได้ จึงเป็นที่มาของการออกแบบในการก่อสร้างเขื่อน ในเมื่อเราได้เห็นนะครับเมื่อ 5 ปีที่แล้ว 6 ปีที่แล้ว ได้มีการเริ่มก่อสร้างเขื่อนเป็นครั้งแรก ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นนะครับ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายทีเดียวว่า การสร้างเขื่อนเนี่ยทำให้คลองกระบี่ใหญ่นี้แคบลง ต่อไปน้ำจะท่วมตลาดเก่า แต่หลังจากที่ทางกรมโยธาธิการนั้นได้ดำเนินการไปก่อสร้างเป็น 3 ช่วงครับ ยาวทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,200 กว่าเมตร หลังจากที่ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่าฝนตกมาก็ระบายได้เร็ว น้ำไหลได้เร็ว คนมาออกกำลังกาย ตลิ่งไม่พังทลาย จึงมีโครงการก่อสร้างช่วงต่อไปที่เราได้พูดถึงไว้ ในแผนว่าต้องมีการสร้างเขื่อนลักษณะเดียวกันในฝั่งตะวันข้าม ก็ได้ดำเนินการมาเริ่มต้นจากปีนี้ครับแล้วงบประมาณของปีหน้ารวม3ปีงบประมาณ ซึ่งก็จะมีเขื่อนทั้งหมดนะครับตลอดแนวนั้นทั้งสองข้างนั้น 1,200 กว่าเมตร ทีนอกจากนั้นแล้วครับ ก็ยังมีอีกช่วงหนึ่งก็คือจากบริเวณ หน้าพระพลาถนนหน้าพระพลา จากสะพาน ข้ามถนนตรงนั้นแหละครับ ยาวตลอดริมคลองไปทั้งถึงสะพานคลองกระบี่ใหญ่บนถนนเพชรเกษม ซึ่งตรงนี้นั้นก็ได้ดำเนินการแล้วงบประมาณของปี 2566 ครับเพราะตรงนี้นั้นเลยนะครับ ผมเชื่อได้ว่าหลังจากที่มีการก่อสร้างเสร็จแล้วทั้งสองฝากฝั่งรวมไปถึงช่วงที่3สุดท้ายก็จะทำให้พื้นที่ที่นี่ครับ เป็นการระบายน้ำได้เร็วขึ้น เป็นที่พักผ่อนออกกำลังกาย เป็นที่ที่ให้คนนั้นได้มีการค้าขายตลาดริมคลองแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือป้องกันตลิ่งพัง เพราะโครงการนี้นั้นที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันครับบอกว่า ทำให้คลองนั้นแคบลงแต่ช่วงแรกที่เสร็จไปแล้วฝั่งตะวันตกนะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยคนที่นี่ครับเขาบอกว่าไม่ได้แคบเหมือนที่ว่า เพราะน้ำที่มานั้นหลังจากมีการก่อสร้างเสร็จน้ำระบายได้เร็วณวันนี้นั้นเมื่อมีการก่อสร้างช่วงที่2ฝั่งโน้นนะครับฝั่งตะวันออก ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันครับ มาบอกว่าการดำเนินการอย่างนี้นั้นเนี่ยทำให้คลองกระบี่ใหญ่นั้นแคบลง และการมาออกแบบนั้นเนี่ยออกแบบไม่ถูกต้องอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าอย่างนี้ครับ คนที่มาออกแบบการก่อสร้างเขื่อนที่นี่ภายใต้กำกับการดูแลของกรมโยธาธิการและผังเมืองนั้นเนี่ย เขามีผู้เชี่ยวชาญทุกด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการระบายน้ำเรื่องโครงสร้างเขื่อนต่างๆเขาทำมาแล้วทั้งประเทศเพราะคนที่ทำเรื่องของการระบายน้ำได้ดีที่สุดนั้นก็คือกรมโยธาธิการและผังเมืองเองเพราะวันนี้นั้นบอกว่าลูกสาวยังเป็นเด็กอยู่เลยครับ ยังไม่โตเลยวันนี้มาติซะแล้วว่า ไม่สวย ไม่ดีไม่งามเช่นเดียวกันครับเขื่อนวันนี้ยังไม่แล้วเสร็จ หลังจากเขื่อนก่อสร้างแล้วเสร็จครับเรามาดูกันนะครับว่า เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราคิดไว้สิ่งที่เราคาดหวังไว้และผลประโยชน์ที่ได้รับนั้นคืออะไร ก็คือความสำเร็จของการที่เราตั้งไว้หนึ่งก็คือ ระบายน้ำได้เร็วขึ้น สองก็คือภูมิทัศน์ที่สวยงาม สามป้องกันตลิ่งพัง สี่ก็คือเป็นที่ออกกำลังกายแล้วห้าครับ ก็จะเป็นที่ที่มีการค้าขายตลาดริมคลอง ที่โต๊ะหินขวางก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยครับได้มีที่ทำมาหากินค้าขาย และที่สำคัญอีกประการหนึ่งครับ ตรงนั้นจะเป็นท่าเรือที่สำคัญจากในอดีตครับเมื่อก่อนเรือสำเภาเคยเข้ามาได้ถึงบริเวณโต๊ะหินขวางแต่วันนี้คลองตื้นเขินเนื่องจากว่าป่าโกงกางนั้นมันเดินได้มันคืบได้ ลูกโกงกางตกลงมาพังงอกขึ้นมาตลิ่งมันก็ตื้นขึ้นตื้นขึ้นนะครับมันก็ยิ่งทำให้คลองแคบลง แต่ในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับ จะมีการท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งก็คือท่องเที่ยวในพื้นที่ชุ่มน้ำปากแม่น้ำกระบี่ซึ่งเราเป็นแรมซาไซต์นะครับแหล่งที่ 1,100 ของโลก วันนี้ป่าชายเลนนั้นอุดมสมบูรณ์ครับ กุ้งหอยปูปลาเกิดขึ้นอย่างมากมายแล้วก็มีนกอะไรต่างๆสัตว์อาศัยอยู่เยอะมากมาย มันการเชื่อมโยงครับ ของการท่องเที่ยวของชุมชนการท่องเที่ยวป่าชายเลนนั้น ก็ จะมีการดำเนินการไปในช่วงเวลาอันใกล้ข้างหน้านี้ เราจะเห็นได้ว่ามีการก่อสร้างท่าเทียบเรือแล้วนะครับอำนวยความสะดวกต่อไปเรือที่บริการนักท่องเที่ยวมัคคุเทศก์ต่างๆก็จะมาลงเรือที่นี่แล้วก็พานักท่องเที่ยวนั้นเนี่ยนะครับไปล่อง คลองกระบี่ใหญ่ไปสู่ปากอ่าวไปสู่แม่น้ำกระบี่ แล้วก็จะได้ชมความงดงามทางธรรมชาติตลอดจนในเรื่องของการค้าขาย บริเวณที่โต๊ะหินขวางตรงนี้ก็จะสร้างรายได้แล้วเวลาขากลับครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะที่ลงจากปูดำก็ได้ขึ้นมาตรงนี้เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงของเขื่อนนี่ก็คือเป็นการเตรียมการไว้แล้วเราวางแผนไว้แล้วว่าอนาคตจากนี้ไปนั้นตลาดเก่านั้นต้องได้รับผลประโยชน์ไม่ใช่ในเมืองอย่างเดียวเพราะที่ผ่านมาทั้งหมดครับคนมาแล้วต้องไปที่กระบี่ต้องไปถ่ายรูปที่ปูดำต้องไปศูนย์การเรียนรู้ วันนี้ที่ตลาดเก่าครับ อีกไม่นานเกินรอหลังจากเขื่อนสองข้างแล้วเสร็จท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลง การท่องเที่ยวนั้นจะเป็นเรือแคนูจะเป็นตลาดน้ำจะเป็นต่างๆจะเกิดขึ้นจากตรงนี้เชื่อมโยงกับทางในเมืองแล้วก็เชื่อมโยงไปยังตำบลคลองประสงค์
ผมขอบคุณมากๆสำหรับในพื้นที่ตรงนี้ที่ท่านนายกได้ทำไว้ให้ กับลูกหลานผมหรือผมที่อยู่มา ลูกหลานผมได้อยู่สบายต่อไปก็ ขอถาม นะครับนับตั้งแต่ผมเกิดมาจนน้ำท่วมอยู่ครั้งนึง ผมก็ได้มาดูแลสมัยนั้นผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่นาทุกวันนี้ที่ฐานทำมาแล้วผมก็ไม่เคยเห็นน้ำท่วมเลย เนี่ยแม้กระทั่งเด็กจะโดดสะพานเล่นสมัยในอดีตที่ผมเคยโดดเล่นเหมือนกัน ขอบคุณมากสำหรับที่ฐานทำความเจริญให้แม้กระทั่งเขาเดินทางมา ออกกำลังกายบางอะไรบางโดยที่ ชาวบ้านทุกมุมเมืองของ ชีวิตของคนรัฐใต้หรือรัฐเหนือ เขาก็จะผ่านเส้นนี้เดียวกำลังกายโดยมีความสุขเหมือนผีเหมือนนอง นะครับ เพราะฉะนั้นตามคิดอะไรก็ ขอให้คิดเหมือนเดิมมันเนี่ย ถือว่าความทุกข์ของคนตลาดโตก็ ยอมรับทาน ขอบคุณนะครับ
มาออกกำลังกายที่เขื่อนอินขวางครับอากาศดี บริสุทธิ์ คนมาเยอะแยะครับ
นะครับแถวนี้ก็จะมีอากาศที่ปลอดโปร่งเนี่ยมันจะแบบเปิดโล่งมากกว่า ถ้าจะสังเกตดูได้ก็จะเป็นทางยาวให้วิ่งนะครับไปกลับ แล้วก็ทัศนียภาพก็ดูรู้สึกว่าเราวิ่งจะไม่เบื่อออกกำลังกายจะไม่เบื่อ ทั้งปั่นทั้งเดินหรือยังไงก็มาเที่ยวกันได้ครับ มาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการออกกำลังกาย และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของสะพานที่เป็นแลนด์มาร์คของเราตรงนี้นะครับ คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเขาจะชอบมาถ่ายรูปก็เชิญชวนนะครับ
เพราะวันนี้ครับอยากจะเรียนว่าการทำงานทั้งหมดต้องขอบคุณกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่ได้มาออกแบบที่ได้นำงบประมาณมาแล้วก็ได้ทำอะไรต่างๆให้กับเมืองกระบี่นั้นเยอะมากมาย วันจากงบประมาณบอกว่าตรงนี้สองฝั่งเนี่ยครับใช้เงินไปเกือบ400 กว่าล้าน ถ้าหากว่าเราใช้เงินของท้องถิ่นเองครับ ผมเชื่อว่า ใช้เวลานะครับถ้า400 กว่าล้านนั้น 15 ปีก็ทำไม่ได้ และวันนี้ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งครับเป็นการระบายน้ำ จากวัดถ้ำเสือครับเราจะเห็นว่าเวลาฝนตกหนักครับ น้ำจะเจิ่งนองแล้วก็ไหลมาท่วมถนนเพชรเกษมตรงบริเวณปากทางใกล้บิ๊กซีนะครับ วันนี้ทางกรมวิทยาการนั้นได้ออกแบบเสร็จแล้วมีเงินมาแล้วกำลังจะดำเนินการก่อสร้าง และถ้ามีการก่อสร้างแล้วเสร็จน้ำจากวัดถ้ำเสือก็จะระบายลงผ่านถนนเพชรเกษมลอดใต้เพชรเกษมลงไปยังหมู่บ้านทิวเขาครับ แล้วก็ผ่านไปลงคลองกระบี่ใหญ่เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการแก้ไขปัญหาแบบครบวงจร เพราะฉะนั้นนี้อยากทำความเข้าใจว่าสิ่งต่างที่ทำมาตรงนี้นั้นเนี่ยนะครับ ไม่ใช่คิดเองทำเองครับ แต่เมื่อคนที่มาทำนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่รู้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทำมาตลอดตั้งแต่เริ่มก่อตั้งกรมโยธาธิการนะครับจนถึงวันนี้ครับ เขามีเจ้าหน้าที่เขามีบุคลากรเขามีสิ่งต่างมากมายแล้วก็มีความรู้ความสามารถแล้วมีเทคโนโลยีใหม่ที่เขาสามารถที่จะดำเนินการให้โครงการนี้ครับ ทั้งประเทศด้วยไม่ใช่ที่นี่จะไม่เป็นปัญหาในทางปฏิบัติและจะไม่เป็นปัญหากับทางท้องถิ่นหรือทางด้านของผลกระทบต่อประชาชน วันนี้ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นั้นเนี่ยครับเป็นประโยชน์ในภาพรวมของพี่น้องชาวเมืองกระบี่และในประชาชนทั่วไปรวมไปถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนที่ตลาดเก่าแล้วก็ในเมืองแล้วก็ที่ตำบลคลองประสงค์ด้วยนั้นวันนี้ผมต้องขอบคุณกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นอย่างสูงไว้ในโอกาสนี้ถ้าไม่มีกรมโยธาธิการและผังเมืองนั้นเราคงไม่มีวันนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับยินดีและก็ขอบคุณที่ได้ติดตามและได้กดไลค์นะครับติดตามเพจของโกเงาเล่าเรื่องด้วยครับขอบพระคุณครับ